สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านวันนี้กับผม Arm'Beyond วันนี้เราอยู่กับเกม Roblox Map Doors ครับเป็น map เกมผีนั่นเองแล้วก็เป็น map ที่คนนิยมเนี่ยเล่นกันเยอะมากสำหรับหมวดเกมผีนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่น map Doors กันก่อนอื่นเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่กลัวผีนะครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่ชอบการ jump scare เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยเกมผีเด็กเนี่ยมันจะน่ากลัวขนาดไหนน้องๆไป แต่ว่าผมพูดอย่างหนึ่งแล้วกันว่าผมไม่ยอมไปคนเดียวแน่นอนครับไปกับเพื่อนไปด้วย เนี่ยหาเพื่อนไปก่อนนะครับ ไปมาเร็ว ไปก็ได้เข้ามากับฉันทีเดี๋ยวเราเจอห้องแล้วเดี๋ยวเราไป เดี๋ยวผมตัดภาพไปตอน ที่เราเข้าไปเลยนะกันนะครับ แล้วครับเรามาอยู่ที่โรงแรมปริศนา แล้วก็บรรยากาศเกมนี้เนี่ยใช้ได้เลยครับ คือผมพูดเลยว่าบรรยากาศดีมากสำหรับเกมนี้ ก็เราได้กุญแจที่เรียบร้อยแล้วครับคือเราต้องไปหากุญแจแล้วก็ ไปแต่ละห้องนะครับ ก็ เพื่อนเราก็จะไปเนี่ยครับ ก็จะมีไฟฉายนี่เลยแต่เรายังไม่ใช้ครับแต่เราต้องใช้ตอนมืดๆกันตอนนี้เราเกาะกลุ่มกับเพื่อนไปก่อนครับไปคนเดียวเนี่ยน่าจะหลอนมากๆเลย ไป มีไฟกระพริบด้วยต้องไปหาเจอันนี้น่าจะเปิดได้เลยเพราะไม่ได้ล็อก ต้องไปหาของครับ ช่วงแรกๆคงไม่มีอะไรหรอกมั้งคิดว่า เราได้อะไรมาเมื่อกี้เราได้ถ่านไฟฉายมาด้วย เอ๊ะทำไมมันมืดแปลกๆเปิดไฟฉายแล้วครับ โอเคปิด แยกไปหาของกันครับอ๋อนี่กล่อง เราเปิดดูทุกห้องเลยแต่ว่า บาง ถ้าเปิดทุกห้องเนี่ยบางทีอาจจะเจอผีนะครับผีแบบว่ามา jump scare ใส่หน้าเลยอุ้ยเหมือนเมื่อกี้นี่ <laughs> เหมือนแบบนี้เลยครับ <laughs> พูดยังไม่ทันขาดคำ เหมือนเพื่อนเราโดนเมื่อกี้เลยครับอย่างที่ผมพูดเลยเมื่อกี้เลยโดนเหมือนกันเลย <laughs> คอนเทนต์จัดๆเฮ้ยนี่เนี่ยเราเปิดไฟให้เพื่อนครับเราแบบอยู่ไม่มืดมืดไม่ได้ เราจะ ไม่เปิดโมซัวนะครับเราเปิดไฟก่อนเฮ้ยมีตู้ลมด้วย ใครวางของไม่ดีตู้ลม เราต้องเก็บเงินนะครับเพื่อเอาไว้ซื้อของเฮ้ยมันมืดหรือเปล่าผมหลอนเอง เฮ้ย เปิดไฟฉายเฮ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบ ไฟกระพริบนี่สันนิษฐานเลยครับว่าผีจะมา เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว เรียบร้อยหนีไม่ทัน เอาครับตาแรกก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เดี๋ยวเราไป ดูตาต่อไปผมเห็นตั้งแต่แรกก็แหละว่าไฟมันกระพริบแต่ว่า คือหนีไม่ทันจริงๆแล้วก็เล่นไม่ค่อยบ่อยนะครับเกมนี้ก็สังเกตไม่ค่อยได้เท่าไหร่ว่าผีมันจะมาตอนไหน เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูอีกสักเกมแล้วกันนะครับสำหรับ map Doors อ๋อกลับมาอีกครั้งกับบรรยากาศที่คุ้นเคยเหมือนฉันเพิ่งเคยผ่านที่นี่มาหนึ่งครั้งอะแล้วก็เห็นเพื่อนเอาหน้าคว่ำไปหนึ่งที เก็บเงินครับเก็บเงินไว้ซื้อไฟฉายแต่ว่าครั้งนี้ผมไม่มีไฟฉายนะครับเพราะว่า เออ เฮ้ยไปกดเล่นซนเดี๋ยวมันก็ออกมาหรอก <laughs> ครั้งนี้ไม่มีไฟฉายนะครับเพราะว่าเงินไม่พอเงิน โดนผีฆ่าตายเมื่อกี้ เออทำไมบรรยากาศมันมืดกว่าเดิมวะ ไปเพื่อนไปเลย ฉันนำทางข้างในเองฉันน่ะช่ำชองไงล่ะแบบนี้ เก็บเงินด้วยเพื่อนเอาไปซื้อของ ไปครับตามตูดเพื่อนไปเราต้องอยู่เกาะกลุ่มกันไว้ ทำไม มันเป็นมืดๆกว่าเดิมหรือเปล่าหรือ frame rate ผมโหลดไม่ทัน โอเคเพื่อนเราเปิดรัวๆเลยครับเฮ้ยไฟกระพริบนั่นนี่มันต้องรีบไปหรือเปล่า เปล่าหรือเปล่า หรือเปล่า หรือเปล่าหลบตู้ก่อนหรือเปล่าหลบตู้ก่อนหรือเปล่า มีอะไรครับเราหลอนไปเองไป รีบไป เดี๋ยวเรามาดูเพื่อนกันครับให้เพื่อนเปิดจะดูว่าเพื่อนนี่โอ้ไม่โดนเอ้ย ตกใจเสียงอะไร ทำไมมันมืดจังเลย ทำไมครั้งนี้มันมืดจัง ลองเกาะกลุ่มกับเพื่อนไหมครับ เฮ้ย มีเสียง หรือว่า เฮ้ยมันมืดจังเลย มีที่ไปไหมเนี่ย เฮ้ยมีเสียงด้วยโคตรร้อนเลยเฮ้ยมีโต๊ะมีโต๊ะมีมืดมีมืดหลบก่อน อันนี้ความแสงไฟมันกระพริบตลอดเวลาหรือเปล่าหรือผมคิดไปเอง นี่ไงมันมาแล้วต้องรีบหลบตู้ครับเฮ้ยเราแย่งตู้เพื่อนปุ๊บนี่เราแย่งตู้เพื่อน อันนี้มันมาแล้วครับกระพริบแบบนี้นี่ เนี่ยครับมันมาแล้ว อันนี้เราหลบทันครับ อ๋อเวียนหัวอ๋อฉันอยู่ที่ไหน เลือดลดด้วยเราต้องไปหาพยาบาลนะครับ ก็ตามเพื่อนไปอันนี้ คนนี้เก่งนะครับ ยังอยู่รอดปกติผมเล่นเอ้อุ้ย ไม่กลัวผีนะตกใจ อุ้ย อุ้ยตกใจ อุ้ยตกใจจริงอันนี้ ผมอุ้ยทำไมมันลานโล่งๆแบบนี้ เหมือนจะไม่ค่อยดี เหมือนจะมีอะไรนะ มีเลือดไหมนะ ไม่มีเลือดเลยนะ ไปดีกว่า เฮ้ยเสียงอะไรอุ้ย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 เออ ตายครับ ลงไปมองมันห้ามมองนะครับตัวนี้ เอาละครับเพื่อนๆสำหรับเกม Roblox Map Doors เนี่ยก็ขอหยุดความสนุกไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ตกใจไอ้ตัวอยู่ข้างบนมากๆเลยที่มันเสียง แล้วก็พุ่งมาใส่หน้าเนี่ยคือไม่ได้ตั้งตัวเลยแบบว่า <laughs> ไอ้ตกใจแบบจริงๆเลย ส่วนใครที่ผ่านมาดูคลิปนี้เนี่ยถ้าชอบใจเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปมากๆเลยครับ ส่วนใครที่ยังไม่กด Subscribe เนี่ยก็ฝากกด Subscribe ด้วย ส่วนใครที่กด Subscribe แล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดกระดิ่งที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับน้องๆเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับน่ากลัวจริงๆแบบนี้